อือหือ เออ อ่ะ เข้าไป อ่ะ เข้าไป เลียเข้าไป อ่ะ เลียเก่งจังนะมึงอ่ะ เลียเก่งจังเลย เลียเก่งที่สุดเลย เป็นหมาอะไรเนี่ย หมาที่เลียเก่งที่สุดเนี่ยฮะ อ่ะ ทำไมเป็นหมาที่เลียเก่งจังเลย จะมาเลียเอาอะไร ไม่มีอะไรให้ นี่แน่ อ่ะ เลียเก่งอย่างเงี้ยแม่ต้องให้รางวัล เดี๋ยวแม่มีรางวัลมาให้ เลียเก่งขนาดนี้ต้องมีรางวัลให้นะ เดี๋ยวก่อน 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 แม่ให้ อ่ะ ไป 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 อ่ะ ตัวไม่เลียเอาไปก่อน ตัวเลียเอาไว้ทีหลัง ตัวเลียเก่งที่สุด เลียเอารางวัลจ้า